สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel กันอีกแล้วนะครับครับวันนี้ป๊าป๊าอีฟยังอยู่กันที่ ตลาดนัดนะฮะตลาดแยกเจนะฮะหรือว่าตลาดเซนสิริแยกเจอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะฮะหลายคนมาเดินตลาดนัดยังไม่ทราบว่านะฮะของดีตลาดนัดมีอะไรกันบ้าง และบรรยากาศที่ลึก นะครับภูมิปัญญานะครับหรือว่าวิถีชีวิตของชาวตลาดนัดจะเป็นอย่างไร วันนี้ป๊าป๊าอีฟนะฮะขออาสานำพาเพื่อนๆนะครับมาเดินเล่นและพร้อมกับพบกับร้าน อาหารอร่อยๆนะครับหรือสินค้าดีๆนะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ป๊าป๊าอีฟนะครับมาคนเดียวมาขายของ ไม่ได้พาน้องไออุ่นกับพี่เอ็กเตอร์มานะฮะแล้วแล้วก็มาดูนี่ด้านหลังนี่มีข้าวโพด อร่อยอร่อยนะฮะก็เดี๋ยวจะลองชิมกันว่าใครมาเดินตลาดนัดเซนสิริก็อย่าลืมมาชิมนะฮะ มีคุณยายท่านหนึ่งขายนะฮะยังไม่ได้คุยกับแกเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับแกกันนะครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาขายตลาดนัดที่นี่นานหรือยังฮะ
อ๋อเพิ่งมาขายเลยค่ะ
เพิ่งมาขายนะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดนี่ปลูกเองไหมครับยาย
ปลูกเองค่ะ
เหรอฮะมีพันธุ์อะไรแนะนำมั่งเมื่อกี้ให้อีฟชิมวันนี้นี่ป๊าป๊าอีฟได้ชิมนะไออุ่นอดชิม
พันหมื่นฝักค่ะ
หมื่นฝักลองดูนะฮะดูเม็ดเขาสิครับผมข้าวโพดปกติเราจะกินแบบเม็ดเหลืองๆอันนี้จะมีแบบอมแบบสีเขียวๆนะฮะลองชิมแล้วเมื่อกี้แบบนุ่มนวลอร่อยนะฮะหมื่นฝัก
จ้ะ
ปลูกยากไหมยาย
ปลูกยากค่ะ
อ่าฮะ
พัน
นานไหมกว่าจะโต
พันใหม่ค่ะ
โอ้พันธุ์ใหม่ด้วย
จ้ะ
ใครอยู่สัตหีบนะมาตลาดนัดเซนสิริ หมื่นฝักพันใหม่คุณยายชื่อนะฮะ
ชื่อศรีประภาค่ะ
คุณยายศรีประภาเดี๋ยวมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ตลาดนัดเซนสิริ เนาะ เอ่อวัน พุธ กับวันศุกร์ ก็ยายก็แบบไม่ได้มาประจำมาเนาะแต่ถ้ามาเจอก็มาอุดหนุนนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการขายของของยายนะครับขอบคุณมากครับคุณยายครับ
จ้า
นี่ฟรีหนึ่งอันอยากกินตามมาเพื่อน และนอกจากข้าวโพดแล้วนะครับ พันหมื่นฝักนะครับ ยายแกยังขายมะปรางนะครับ ลูกค้าแกเข้าเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ และนี่ก็เป็นของดีนะฮะของตลาดเซนสิริแยกเจนะฮะที่อยากจะนำพาเพื่อนๆนะครับ ใครเห็นแล้วอย่าลืมแวะชิมนะฮะ ไปดูกันต่อเลยนะโอ้โหกิโลแทบทะลุนะฮะ อีกทีฮะยาย เป็นไงฮะ เรียบร้อย
ได้แล้วจ้ะ
แหมไปถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถูกมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับป๊าป๊าอีฟนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูของดีตลาดนัด แยกเจเซนสิรินะครับ กับคุณยายศรีประภานะครับ เจ้าของสวนข้าวโพดแล้วก็มะปรางวันนี้มาขายเองด้วยนะฮะอุดหนุนยายกันนะครับ ใครมาที่นี่ขอบคุณครับคุณยายครับ
จ้า
เชิญชวนหน่อยฮะว่ายังไงฮะมาได้ไงฮะมาซื้อกันนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับคุณยาย กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า จะพาไปดูของดีตลาดนัดนะครับ ว่ามีอะไรแฝงอยู่อีกมากเลยเดียวครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Dad for Family Channel
อร่อยนะเนี่ยเมื่อกี้แบบ
ขอสนับสนุนทุกๆกิจกรรม เพื่อใช้เวลาว่างอย่างมีค่า กับครอบครัวที่คุณรักของคุณ และขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาอุดหนุนข้าวเกรียบว่าวข้าวเกรียบงานะครับ ของป๊าป๊าอีฟด้วยครับ สวัสดีครับ